รุ่นพี่ต้องดูแลรุ่นน้องนะครับต้องดูแลอย่าให้มีเรื่องอย่างนี้อีกได้ไม่ได้ สิบครั้ง พร้อมกัน คนที่มีปัญหาเข่านะครับลงเท่าที่ลงได้นะครับรักษาสุขภาพสิบครั้ง เริ่ม ก็ฝากพวกเราไว้นะครับขอให้รักกันไว้ แล้วก็มีสตินะครับเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมัน ย้อนกลับมาแก้ไขไม่ได้ แต่ตั้งแต่วันนี้ที่มันเกิดเรื่องขึ้น เราทำให้มันดีได้ นะครับอยากจะขอให้พวกเรามีสติ นะ ในส่วนบังคับบัญชารองผู้กำกับเอ่ยสารวัตรเอ่ยร้อยเวรเอ่ยต้องไปกำชับลูกน้อง ในฝ่ายตนเองในชุดปฏิบัติตนเองในผลัดตนเอง ทุกทุกครั้งพูดบ่อยๆ ใครมีพฤติการไม่เหมาะสมให้รายงานขึ้นมา